นี่เอาไอ้เป๋มาข้างนอกแล้ว ตอนนี้เป๋ก็ กินอิ่มแล้ว <laughs> เป๋ก็อิ่มแล้ว นี่มีบังร่มให้ ดึงออกมาหน่อยหนึ่งได้ไหมเนี่ย เป๋ก็หลับ นี่ตรงนี้คือน้ำ กินอีกแล้ว ทำแผลให้แล้วนะ ดูแผลดิ มา ขอดูหน่อย โอ้ยพุงใหญ่แล้วเนี่ย ไหนไหน ไหนเอาขาออกมาเด้เนี่ย ติดอะไร นี่ทำแผลให้แล้ว ให้กินข้าวต้มด้วย นี่ข้าวต้ม ไอ้เกสมันกินเหลือไว้เนี่ยเอามาตักให้ไก่กิน ง่วงนะ ให้กินยาไปแล้วด้วย ให้มันนอนตรงนี้ แล้วก็จะปิดกรงให้มัน ทำไมกรงมันไม่ค่อยดีเลย นิดนึง นี่ไง ชุบพอดีเป๊ะ ออกยากจังวะ นี่ออกง่ายแล้วนี่ เอา ให้ได้ หลับหลับ บังแดดนะ ได้ลมๆ นี่ก็เอา ไม้ ไปทับให้มัน แม่ไม่ปิว <laughs> ไปไหนกัน หมดแล้ว ไม่ต้องขอ ไอ้แตบไอ้แตบอยู่นี่ไอ้แตบไอ้แตบจะเงื้อคอยาวเลย นี่ไข่มาแล้ว3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกนี่ มาไงเนี่ย ไปกินเกต
ไหนแสบ
อยู่นู่น พอไปแล้ว ไปแล้วออกมา นี่เห็นกรงนู้นไหม
เป๋ปะ
ใช่ไอ้เป๋ เอาไม้ร่วงหายไปไหนแล้ว
เป๋อยู่นิ่งจังเลยอะ
มาเข้าบ้านแล้ว นี่ไง ต้นผักบุ้ง
หาย
นี่ไงผักบุ้ง ผักบุ้งทำไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เจาะรูโอ้โหเมื่อกี้โดนต้นมันเลย เนี่ยมันแห้งมันเหี่ยวมันเฉา เห็นไหม เดี๋ยวเจาะรูไว้แล้วไหนว่ารู
พ่อกำมาเหรอ
อยู่ไหนนี่รูน้ำออกอยู่นี่
พ่อเจาะรูทำไม
นี่ไง รู
พ่อเจาะทำไมอ่ะ
ให้น้ำมันออกเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ยงอกต้นนี้งอกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยต้นนี้มีใบเว้ย
เอ้ยอันนี้ก็มีพ่อ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่อันนี้ก็งอก
อันนี้ก็มี เนี่ยพ่อเนี่ยเนี่ย
ไหน อย่าเทน้ำออกพ่อออกดิ
โทษที
เฮ้ย เนี่ย อันนี้ก็มีงอกออกมานี่ไง เห็นป่ะ เนี่ย เป็นไง โอ้ สุดยอดไปเลยอันนี้ต้นพริก ต้นพริกเว้ย ทันทันทัน
โอ้อันนี้ยาว
นี่ต้นพริก
ดูต้นพริกหนูยังไม่โตเลย
อันนี้ทับไว้ เดี๋ยว
ในขวด
เราจะรดน้ำต้นไม้ เวลารดน้ำก็รดแบบนี้ห้ามให้น้ำเข้าไปในรูนี่นะ เดี๋ยวมันเน่า
ทำไมอ่ะ รูมันคืออะไรหรอ
ฮะ เนี่ยอันเนี้ยต้นเนี้ยเน่าแล้วเห็นปะ
อ๋อเข้าไปในรู
เนี่ยต้นเนี้ยเน่าแล้วทิ้งไป แล้วก็ เนี่ยรดไป รดแม่งไป เดี๋ยวน้ำมันก็จะล้นออกรูที่พ่อเจาะเห็นปะ มันก็จะได้ระดับของมันพอดี ตัวนี้เน่าทิ้งไป
โอ้โหเสียต้นไม้เลย
นี่ เห็นปะ เราก็จะลดไปตรงนี้ ถอย น้ำก็จะรั่วออกตรงนี้ ได้ระดับพอดีเลยเป๊ะ ไม่เชื่อเอ้ยงอกเว้ยเป็นไงเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่
รากมันมาขึ้นตรงนี้ด้วยล่ะ
นี่ก็ขึ้นอันนี้เหมือนจะเน่าว่ะเน่าทิ้งไป
อันนี้ก็ขึ้น
อันนี้ขึ้นแล้วเห็นไหม เอาลงมาที่เดิม เอาลงไหมเดี๋ยวตาย
ยังหิวน้ำ อันนี้ก็กำลังจะขึ้นเลยใช่ไหม
เอาลงไปเอาลงไป เราก็ใส่น้ำลงไป ใส่แม่งหมดเลยเยอะๆ อย่าไปอุดรูก่อนนะ
เหมือนวุ้นที่มันคายอยู่ในไอ้นี่
ถอยถอยพ่อจะยกไปเก็บที่เดิม นี่แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ที่เดิม เดี๋ยวพอตอนบ่ายๆมันก็จะล่ม ตอนนี้มันก็จะมีแดด นิดหน่อย แถวนี้ ของเก๊ปลูกอะไรอ่ะ
ต้นพริกยังไม่ขึ้นเลย
อ่อนจริงเลย อันนี้ของพ่อราดน้ำไว้ อีกคันหนึ่ง ถอย
ต้นพริกต้องเอาน้ำเยอะๆเลยเหรอพ่อ
ก็พ่อมีตะแกรงข้างบนไง
อ๋อ
น้ำมันก็จะค่อยๆไหลลงไปแบบช้าๆ สบาย
หนูมือ ถ้ามันออกมานอกตะกร้าด้วยตรงเนี้ย นั่นน่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไปดึงนี่ โธ่ ไก่หลับไปยัง ยังไม่หลับยังไม่หลับ เก็บแก้วน้ำ เอ้าแล้วใครเอาขยะไปเทแก้ววะพ่อจะไปทิ้งข้างนอกกันหน่อยโอ้โหกูระเบื่อจริงเลยไอ้ชิบหาย พ่อจะไม่อยากจะเผามันเหม็น แล้วนี่ก็เอาเทจังเลย เดี๋ยวกูเขียนป้ายแม่งห้ามทิ้งขยะ เนี่ย กูใส่กระสอบของกูไว้กูจะไปทิ้งข้างนอก นี่เอามาเทแม่งในกองเนี้ยรอบที่แล้วก็เทแล้วก็เผาแล้วก็เหม็น มันกูระเบื่อจริงๆเลย นู่นพูดแล้วก็มานู่นอยู่นู่นแล้ว ตัวการไปรษณีย์ แม่งเอ้ย เนี่ยครับ ชะอม มันไม่ได้ปลูกเลยเอามะม่วงร่วง ชะอม นี่มะม่วงร่วง ไอ้เหี้ยตัวอะไรแดกมะม่วง ไอ้ชัด เนี่ยรอยโดนแดก กระรอก โยนแม่งหมดเลยแล้ว <coughs> ก๊อกก๊อกพอไปนะบ๊ายบาย แม่งเอ้ย